BCM Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Contra นะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยใน stage ต่อไปกันเลยครับผม ใน stage ที่ 7 นี้นะครับ ชื่อเขาคือ Alien Hive นะครับ เดี๋ยว stage นี้เอาเหมือนเดิมไปดีกว่านะครับ คือมันเล่นจนคุ้นมือแล้วนะครับสำหรับตัวละคร ตัวบิลนะครับผม
This their hive? Time to throw a few rocks.
โอ้ มาครับ ตะลุยลังเอเลี่ยน ไอ้หน้าหนอน ไอ้หน้าหนอน
Good old machine gun.
Hello Machine Gun สาเหตุที่เอาตัวบิลนะครับ ก็คือ จริงๆแล้วบิลกับแลนน่ะเขาเป็นนักรบคอนทราใช่ไหมครับ แล้วเขามีพวก เขาเรียก จะเรียกว่า skin ก็ไม่ใช่เนาะเรียกว่าท่าแล้วกัน ความสามารถของเขาคือ เป็นการกระโดด 2 ครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็กด dash ได้เนาะ ผมก็เลยว่ามันโอเคกว่านะ อย่างเอาตัวอื่นมามันไม่ค่อยโอเคครับ พอเราติดกระโดด 2 ครั้งแล้วกด dash นะครับ ตัวผู้หญิงมันทำไม่ได้ มันทำให้เราเสียจังหวะ แล้วก็ เดสซมอนเล่บ่อยมากเลย มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยอยากจะเอามานะครับ เหมือนกับมันไม่ชินมือนั่นแหละผมว่า มีแค่บิลกับแลนนะครับที่กระโดด 2 จังหวะได้นะครับ ส่วนพวกผู้หญิงนั้นโดดไม่ได้สักคนนะครับ แจ๋วปืนนี้แหละกำลังอยากได้ เอาไปกินพวกมึง มาคราวนี้จะรักษาไว้ไม่ให้หายไปเลย ถ้าไม่อยากเสียปืนที่เราชอบนะ เวลาเราจะตายนะครับ ก็ง่ายๆเลยก็เปลี่ยนปืนหนีซะแค่นั้น ไอตัวนี้มาไม่เป็นจังหวะด้วยนะไอตัวกระโดดเนี่ย มึงมาชิมา มึงลังเอเลี่ยนจริงยัวเยียยังกัดตัวโอ้ยไม่เอาดิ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  ขอเปลี่ยนปืนแล้วกันเป็นเลเซอร์มึงมา โอ้เราต้องรอไอ้นั่นร่วงให้หมดนะ ไม่งั้นตายเพราะตัวเอง slow motion ไม่รีบก็ไม่ตายครับ อุ้ย
Oh, you one.
มันยังรอด โอ้
Varonis did a number on your reputation.
ไอ้วอลนิสมันจับตัวไอ้นี่ไว้นะครับ แล้วก็ปลอม
Catch your breath and meet us up ahead when you can.
เป็น ตัว ไป
It's about that time.
ขโมยอัลเลมลิสได้เวลา
Time for revenge?
ล้างแค้นแล้วเรา ระวังด้วย
Careful, you sound like a Contra.
พ่อหนุ่ม เดี๋ยวเจอกัน ไป โอ้ย มึงมาจากไหนวะเนี่ยตกใจหมดเลยไอ้บ้า มึงอยู่ดีมึงโดดมา ชน
I'll see you topside.
โอ้โหตายซะงั้นมัวแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้ มามึงมา มึงมา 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 เปลี่ยนไหมวะเปลี่ยนดีไหมครับเปลี่ยนสิไป
One more down.
ไปเดี๋ยวเฮ้ยเอาไหมนี่เอาไหม เอาไหมดีเอาไหมดีเอาก็ได้วะ เดี๋ยวก่อนจะเอา เอ้ยอย่าล่วงดิ ขอใช้แล้วกัน เฮ้ยว่าแล้วปืน ตัวอะไรมาเนี่ยเออไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิ มา where you come from มึง where you come from มึงมาหนีมึงมาหนี เอ้ยไม่เอาดิอย่ามั่วดิ โอ้โหมั่วมั่วแม่งมั่ว มั่วมองไม่เห็น ไม่ได้แกนไม่ได้กินเอ้ย ไอ้ไฟ โอ้มึงเอากูไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวปืนหายเดี๋ยวปืนหาย ถ้าไม่มีปืนนี่ลำบากมันน่านั่นแน่ ขอเลเซอร์มั่งสิมาเออมึงมามึงมามาเลย มามีเกาะมึงมาดิเอา จะให้มึงล่วงตอนนี้แหละ เฮ้ย กวนละกวนละ โอ้โหเปลี่ยนไม่ทัน เสียดายปืน โอ้ยไอ้ไฟ อืม โอ้ย มึงก็แม่นด้วยนะ ไม่เอาเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน โอ้โห
You'll pay for that.
ไอ้น้ำเขียวๆมึงนี่ก็กวนจริงๆเออ มา ได้คืนแล้วเว้ย โห
Next.
ได้พลังคืนหนึ่งชีวิต ขอแต่ขอปืนก่อนดิขอปืนก่อนดิขอปืนหน่อยดิ ขอปืนหน่อยดิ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  โอ้ยว่าแล้วไอ้ตัวกระโดด โอ้โหเซ็ง มึงอย่าคืบคานมาดิมันหลอน มึงเจอแจ๋วโอ้โหปืนเลเซอร์ไม่เอา เฮ้ยมึงจะหมดก็ ไปไปไปแตก ขอปืนอีกหน่อยขอปืนหน่อยโอ้โหบทจะตาย โง่โง่แท้ ขอปืนหน่อยสิ แจ๋วโอ้โหแล้วได้ตายพอดีโอ้โห อยากจะร้อง อะไรวะเนี่ย ได้ปุ๊บตายปุ๊บ จัดการลังหนอนก่อนโอ้ยแล้วปืนทำไมไปข้างล่างนะครับ ขอข้างบนได้ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่ถึงนะ เฮ้ยไม่เอาดิ ไม่เอาดิพวกเดี๋ยวมั่วดิ แจ๋ว ปืนมา เฮ้ยอยากได้ปืนนี้ มือ สมกันแหละมึงเป็นรังเอเลี่ยนจริง เผาให้เกลี้ยงเลยมา โอ้ปืนเดิมอีกแล้ว เอา ไอ้เหี้ย
I thought I wasn't gonna make it.
โอ้กอดฉันคิดว่าฉันจะไม่รอด แล้ว
This is not your day, soldier.
โอ้มันไม่ใช่วันสำหรับนายพลทหาร
Thanks, but
ขอบใจแต่ฉันก็
I just gotta get off this island.
ต้อง ออกจากเกาะนี้ให้ได้โอ้หนีอีก ละ
Go find somewhere to lay low.
นายไปหาที่หลบที่ไหนสักแห่งในเกาะนี้ก่อน
We'll send a crew to find you once this alien situation is handled.
ละกัน เดี๋ยวถ้าพวกฉัน จัดการเอเลี่ยนเสร็จแล้วฉันจะส่งคนตามหานาย
Aliens?
เอเลี่ยน What the hell เอเลี่ยนอะไรวะ
What the hell?
โอ้มันตายยากตายเย็นจริงไอตัวนี้ เฮ้ยบอสแล้วเว้ย บอสแล้วเว้ย โอ้ยเวลเวลเวล เวลเอ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิ กูเผามึงอะมึงมาดิอะ เดี๋ยว เออมาดิอะมึงมาดิมามึงมาดิมา มึงมาดิมา เฮียมึงขึ้นมาข้างบนกับกูด้วย โอ้โหอย่างหลอนมึงตัวอะไรของมึงตัวไหลตัวไหลตัวไหลเฮ้ยตัวไหลตัวไหลตัวไหลมาเว้ยกูยังเหลือปืนนี่อยู่ มาเว้ยเผาเว้ยเผาเว้ยมึงวิ่งชนนู่นเลยกูอยู่นี่กูอยู่ข้างบนเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> มึงมาดิโอ้ยเฮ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 ้ย มึงวิ่งไปเหอะวิ่งชนโง่ๆไป เอ้ยเฮ้ยไม่เอาดิเฮ้ยเฮ้ยถึงไหมวะถึงไหมวะ ถึงไหมโอ้ยบั๊กนะเนี่ยมันบั๊กชัวร์ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ป๊อปปะโล ยิงถึงไหนถึงไหนถึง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 ไม่ถึงเว้ย โอ้เรียบร้อยตาย โอ้ยฆ่าโคตรง่ายครับบอสตัวนี้บั๊กนะครับ แล้วมันจะมีอะไรไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้นึกว่าจะมีอะไรอีก <sighs> เดี๋ยวเราไปตะลุยกันเลยครับผม stage ที่ 8 เรือหลบหนี
Command, but this is Riser calling in.
ท่านผู้การไม่ทราบว่าท่านได้ยินผมหรือเปล่า ตอนนี้พวกเราเจอตำแหน่งของวาลนิดแล้ว เรากำลังจะเข้าไปในยานมัน เลมลิสอยู่กับเขา เราต้องระวังด้วย เลมลิสเป็นเป้าหมายหลักของเรา หากวาลนิดทำสำเร็จ
If Varanus succeeds,
มันจะไม่มีอะไร ขวาง
nothing will stand between the Zagard Empire and the destruction of Earth.
ซากาด ได้ โลกเราจะต้องล่มสลาย
I will not
ฉันไม่มีวันยอมมันแน่นอน
You heard the lady.
โอเค ได้ยินที่
We're getting this handled.
คุณผู้หญิงสั่งแล้วนะ
Talk soon.
ไปพวกเราได้เวลาลุย ไปต่อกันเลยครับผม มา แจ๋ว สวยงามเลเซอร์ครับผม F เฟรมกันเฟรมกันมาปืนไฟครับ stage ที่ 8 แล้วครับ stage นี้ เดี๋ยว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 ดิเดี๋ยวดิ ขอนี้แล้วกัน ไป มีอะไรให้ใช้ไหมเนี่ย อ้าวจ้าเอ๋
You've proven to be
และแล้วก็ได้พบกันอีกครั้งฮ่อยนายคือศัตรูที่คู่ควร
worthy adversaries indeed.
No time for the speech, bud.
ไม่มีเวลาพ่น น้ำลาย แล้วมาชะกันเลย
We're here for the battle.
ไอ้วาลนิด
Oh, there will be a battle.
สงครามกำลังจะเริ่ม
A Sagarian war fleet is already assembled.
ซากาเดียน กำลังรวมพล แล้วฉันก็ต้องเปิดทางให้พวกนั้น
I must simply show them the way. As soon as the Lemris is drained of power,
ในไม่ ช้า หากแสงของเลมลิสหมดลง
the full might of Sagard will descend upon this rock.
พลังของ ซากาดก็จะลง มายังหินก้อนนี้
Your leaders will fall, your women will mourn, your children will weep.
ผู้คนพวก นายต้องตาย ตายให้เกลี้ยง
Then, as the cleansing flames fade
หลังจากไฟแ ห่งการล้างแค้นจบลงก็จะเหลือเพียงความเงียบงัน
a shame you will fall here,
น่า เสียดาย ที่นายจะต้องตายที่นี่
never witnessing the glorious
ไม่ได้เห็นความรุ่งเรืองของ Sagard Empire
Zagard Empire!
Cool story.
โอ้โห
Too bad the Lemres ain't going anywhere.
โอ้ เรื่องราวน่าสนุกดี แต่เลมลิสก็ยังอยู่ที่นี่ <laughs> คอนท่า
Come, Contra,
มา มึง มาเลย
let ours be the first battle of Zagard's triumph!
มา First Battle Sagard Triumph มา มีอะไรจะเหลามา เฮ้ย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 
Pathetic display.
เฮ้ยโอ้หลุมดำมา ขอมาจัดให้ จัดมา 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 จัดมา
Well,
อุ้ย
pathetic display.
อือหือ
Return.
เอ๊ะหลุมดำไม่ได้นะเนี่ย อาวุธ โอ้ โอ้ โหดจัง
Yes.
อย่าไปทางมันสิ โอ้ เจอ จัดไป Thank you
Thank you for indulging me one final,
ขอบคุณสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของฉัน
glorious battle.
มันเป็นการต่อสู้ที่ Glorious Battle
But I did not
โอ้ เหี้ย
search the cosmos
มึงจะตายแล้วยังอารัมภบทเยอะแยะเว้ย
for millennia to fail
โอ้ มึงหาอะไรของมึงเนี่ย Search Cosmos for Millennia
my divine mission. Left unchecked,
โอ้
the glow of Lemres will evolve all of humanity
หากพวกนาย ปล่อยแสงของเลมลิสกระจายไป
into Contra.
ผู้คนของพวกนาย
Your kind cannot be allowed to proliferate through the cosmos.
Into the Contra โอ้ พวกนาย ไม่ได้
Die already.
โอ้ โอ้ไอ้นี่มาเลย
You will follow me to the void, Contra.
<laughs> อยู่หรือ ตาย นายต้องตามฉันไปสู่ความว่างเปล่าคอนท่ามึงจะฆ่ากูตายหมดแล้ว โอ้สรุปว่าแล้วไม่จบ โอ้ยอีเวนนี่ วางยา ฮี overload ระบบ มันทำ overload system
If we can't,
ไม่เสถียรครับ พลังงานไม่เสถียรหากเราไม่สามารถควบคุมพลังงานของ
all the energy drained from Lemres will be released in a single blast.
เลมลิสได้ มันก็จะ
One strong enough to knock the Earth off its orbit.
ถูก กระจายออกมา ภายในครั้งเดียว มันสามารถที่จะทำให้โลกหลุด จากวงโคจรได้
I can shoot the core.
ยิงแม่งเลยไหม
No!
<laughs> เออ <laughs> กวนประสาทไว้พระเอก
I have something that might divert.
โอ้อะไรของมัน เอา มี อะไรนะ multiverse วิธีเบี่ยงเบน
What the hell is it now?
พอจะมีวิธีหลบแล้วมันเกิดขึ้นอะไรวะเนี่ย
On the radar, Riser!
เฮ้ย
Need us!
ตัวเบลเลอร์เลยเว้ย มัน คือ
Guardian life form they were growing in the lab.
ซากาเดียน
And without Varanus to control it.
ซา กาเดียนที่มีชีวิตภายในแลบมันโตในแลบโอ้ตายแล้ว มันไม่มีคนควบคุมมันแล้วครับ
Ugh, tell me we aren't in its guts.
มา โอ้ ไอตัววันละนิดเนี่ยตายง่ายซะเหลือเกิน
Proud of that one.
ไป ไป มา โอ้ย โคตรเซ็ง โอ้ย เฮ้ย ไม่อยากได้ปืนนี้
I gotta go.
ไปไม่ต้องสนเลยครับ ไม่ต้องสนมัน โอ้โหโดนจนได้
You'll pay for that.
ไอ้เห็บ วิ่งไม่ต้องสนแล้วครับผม ไม่ต้องสนใจยิงด้วยซ้ำไป ไปมึง มา มีด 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 ลบ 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 โอ้โห โดนจนได้ เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน เสียดายปืน แตก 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 จะเอาปืน สวย โดนจนได้
Big mistake.
ไปไม่ต้องสนครับ ไป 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 สวย แล้ว ลองเล่น2คนแล้วนะครับไม่ work เลยอะ เหมือนเอาเพื่อนมาช่วยแย่งกันตายครับ คือมัน มั่ว มันเหมือนมันแย่งกันเดินเนี่ย เดี๋ยว น้ำก็มาเอา เอา ไป
Not done yet.
โอ้โห อยู่ไหนล่ะ ไปไม่สนครับ เฮ้ยทำไมมัน เหมือนบั๊กเลยอ่ะ ตอนนี้หนีตายไม่ต้องยิงละ โอ้
I have eyes on the Lemurs.
เดี๋ยวฉันจัดการเลมลิสเอง
You're in charge of that.
โอเคได้เลย
We'll keep the big guy occupied.
เธอไปจัดการเลมลิสเดี๋ยวฉันจะไปจัดการไอ้ตัว ใหญ่นี่เอง
Be careful.
ระวังด้วย โอ้ไม่เอานะ
Come on, who are you talking to?
เธอคุยอยู่กับใครรู้เปล่าเชี่ย ไม่ไหวครับต้อง continue ครับผม บอสมันตัวใหญ่จริง โอ้ย ต้องรีบวิ่งครับรักษาชีวิตไป ไปหาบอสดีกว่า ที่แน่มันต้องได้ปืนที่มันแจ๋วๆหน่อยครับ มาปืนนี่แหละแจ๋ว เดี๋ยวเปลี่ยน โอ้โหเอาปืนไม่ทัน มารอบสองเว้ย มันต้องคอนครับไม่คอนไม่ได้ครับผม ไม่งั้นไปเริ่มไกลเลยเฮ้ยอัคลี่ มึงมาอัคลี่ เอาลูกกระตามออกไหม เมื่อกี้ยิงผิดด้วยนะครับผม เอ้ย โอ้แตก แตกง่ายอยู่นะครับรอบแรก มาปล่อยสักทีซ้ำตาเดิม ยิงผิดตาด้วยแหละครับจริงๆต้องยิงตาให้แตกสองข้าง มาแตกแตกที่เอ้าแตก แตกครั้งที่สอง มา โอ้ยยาโดนจนได้ แตกหนึ่งแล้วตา แตกสองเฮ้ยมาเร็วเว้ยรอบนี้เมื่อกี้ผมไปผิดเองนะครับ โอ้แล้วมารอบนี้โอ้โดนจนได้ เดี๋ยวไม่อยากเสีย ไม่เอาดิไม่อยากเสียปืนนี้ ปล่อยตายไปครับ
Big mistake.
โอ้ย รอดไหมวะเนี่ย รอดไหม ไม่หลบแล้วครับกระโดดก็ตก แลกไปเลยครับเหลืออยู่สี่พลังโอ้ตาย
Not done yet.
สวยแล้วปืนก็ไม่มี มึงเยอะเกินอ่ะ โอ้ยตัวหานี่ เออแจ๋ว แถม โอ้นึกว่าจะไม่รอด ต้องมี continue ครับผมโอ้เรียบร้อย จบแล้ว last boss ครับ สรุปแล้วมีอยู่8 station นะครับ8 stage
Yeah.
โอ้ yeah stage complete นะครับ stage นี้ต้อง continue ครับ เพราะว่ามันเป็น stage ยาวนะครับ เริ่มตั้งแต่จัดการตัวไอ้วันละนิดนะครับ แล้วก็มาจัดการในเอเลี่ยนตัวใหญ่ ว่าแล้ว
I knew you'd pull through.
เฮ้ย รอด
Climb inside. Let's get out of here.
ทีนี้ก็รอดครับ มาเรารอดแล้ว
Hold on.
เดี๋ยว
Lucia's still out there.
ลูเซียอยู่ข้างนอกนั้นเฮ้ย
Lucia, what's your status? Come in, damn it!
เฮ้ย สถานการณ์เป็นไงบ้างลูเซียเอา แล้วลูเซียข่าวร้าย
Bad news. Varanus' device is spiraling out of control.
อุปกรณ์ของวารานิสควบคุมพลังงานไม่ได้
Things continue, all the energy drained from Lemres will be released.
สวยแล้วครับผม โอ้ ถ้าปล่อยให้มันทำงานอยู่อย่างนี้ มันก็ผล ก็จะไม่ดีครับ
This is the wormhole generator function. If I activate it...
ลูเซียจะต้องเบี่ยงเบนพลังงานนะครับ ไม่ให้เปิดรูหนอน
If I pull this off,
เพราะไม่งั้นจะซวยแต่ถ้าเปิดรู
I can redirect the dangerous energy into space.
หนอนนะครับ ลูเซียก็จะหายไปนอกอวกาศ
You must already know this,
ก็คือจะ โดนดูดออกไปนะครับผม
but when the wormhole opens, you will also.
เนี่ย เธอก็จะ
There's no other choice, Beowulf.
มันไม่มีทางเลือก แล้ว
This is the logical conclusion.
นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดไว้ตายครับลู เซีย
Wait, don't!
ไม่อย่าเรียบร้อยโดนดูดออกไปครับ หลุมดำโอ้เรียบร้อยหายครับลูเซีย ชื่นมื่นชื่นมื่นลูเซียหายครับ
You have successfully defeated the spearhead invasion forces of the Zagar Empire.
ภารกิจเสร็จ สมบูรณ์ เราหยุดยั้งการบุก ของซากาดได้
Another global catastrophe has been avoided.
หลีกเลี่ยงภัยพิบัติระดับโลก
Commander Ironside, we're grateful for your assistance.
Commander Ironside
I'm told a new unit is being formed following the loss of the GX Army.
เราจะตั้งหน่วย GX Army ขึ้นมา ใหม่โอ้ตั้งขึ้นมาให้นี่นะครับ
You've been called upon to lead it.
ก็
That is much appreciated, sir.
คุยกัน ทั่วไปนะครับ เหมือนกับ รายงานสถานการณ์รายงานภารกิจ
I assure you the force will surpass Contra before you know
ไอ้นี่ขิงกันซะละ
it. Looking forward to it.
<laughs>
The Federation is also gathering a relief.
The Federation
As soon as the area is safe,
Federation จะส่งคนลงไป
they'll begin reconstructing Galuga's ecosystems.
จัดการบูรณะการูกา
I will return as well. I must locate the Lemres and return it to the temple.
อ๋อไอ้ นี่จะไปตามหาเลมลิ สนะ
My mission is not over.
แล้วก็ไป ไว้ยังวิหาร
Perhaps I will find Lucia as well.
เผื่อจะเจอลูเซีย มันไม่เจอลูเซียหนุ่นไปนอกโลกแล้ว
I'm sorry to say,
โอ
her status remains unconfirmed.
้
Nothing conclusive from our satellites yet, but the wormhole left behind a lot of distortion.
ไม่ คิดเลยแต่ไม่น่าตายไหม ผมคิดว่ามันต้องมีภาค2อ่ะ
Lucia's not dead.
ลูเซียไม่ตาย
No way.
ไม่มีทาง แต่ผมก็คิดว่าไม่ ตายนะ
Lucia's always got a backup plan.
ชัวร์ๆมันต้องมีอ่ะต่อภาค 2โอเค
She'll find a way home.
จบเรียบร้อย เดี๋ยวเราตัดไปดู end credit ผมว่ามันต้องมีแน่ๆ ผมคิดว่าภาค2มันต้องมานะครับ เพราะว่าเกมมันรู้สึกจะสั้นไปนิดนึง มันมีแค่8 stage เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู end credit กันครับผม ไอ้แบลด ไอ้แบลดครับ
You aren't going to shoot him?
ไอ้ทหารดวงซวย จะไม่ยิงเขาเหรอ
No, it's too late.
ไม่
He's already imprinted on Bill and Lance. Genetically remapped him for one purpose.
นาน
Eliminate Contra.
เจอพัฒนาพันธุกรรมเป็นคอนทราเป็นคอนทราเหมือนกันกับบินและแลนช์โหใครวะเนี่ย
Time for Plan
ได้เวลาแผน B คืออะไรวะใครอีกกันเนี่ย ตัวละครลับอีกแล้วครับท่าน
Dr. Drake,
เนื้อหาภาค2จะเกี่ยวกับอะไร
I'm sorry about what happened to Lucia.
ฉันขอโทษเรื่องของลูเซีย
We will continue to put in all our efforts to find her.
เราพยายามตามหาเธอเต็มที่แล้ว
All that can wait. Look at these results. Negative. Every last scan.
Negative Negative
Negative!
อะไร
This is a critical situation.
มีผลกระทบ จาก
The energy wave produced by Lemris is gone.
พลังของเลม ลิสหายไป มันหายไปทั้งหมดเลย โอ้
In all probability, the energy has depleted completely.
สวยแล้ ว
The gravity shield
มันก็เหมือนกับโลกเสียแรงโน้มถ่วงไป
will disappear.
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> No Gravity อ้าว มาแล้ว นั่นไง The Alien War แล้วพบกันใหม่ครับผม